มาค่ะเพื่อนๆ มาช่วยกันปลูกหอมแบ่งกันนะคะ รอบนี้เราจะปลูกลงในถุงปลูกและก็กระถางนะคะ หลังจากเราห่อผ้าไว้ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ รากก็เริ่มงอกนะคะ ถึงเขาจะงอกไม่เต็มที่แต่ว่าเราก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าหอมแบ่งนี้เราจริงๆเราทดลองปลูกแบบไม่ห่อผ้าแล้วก็ก็งอกดีเช่นกันนะคะ พอเตรียมดินเตรียมกระถางเสร็จนะคะ ก็โรยไว้แบบที่เราทำในคลิปเลยนะคะ กระถางประมาณ ห้า นิ้ว หก นิ้ว แล้วก็ แปด นิ้วนะคะ ใช้ประมาณ สอง หัวนะคะ ต่อ หนึ่ง กระถางค่ะ หรือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกนะคะ จะปลูกในแปลงดินก็ได้นะคะ ปลูกในกล่องโฟมไฮโดรโปนิกก็ได้เช่นกันนะคะ การทำเกษตรนะคะ ทำอะไรที่มันง่ายๆ ไม่เหนื่อยไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วเราจะชอบเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบทำการเกษตรหรือว่าปลูกผักนะคะ ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปทำสวนนะคะ กดติดตามเราไว้ค่ะ พิกัดพันธุ์หอมแบ่งนะคะ เราปักร้านไว้ให้แล้วนะคะ ลองเข้าไปช็อปเข้ามาทดลองปลูกไว้ทานเองที่บ้านได้เลยค่ะ